สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
หกหมดเลย
Channel ครับผม ครับผมวันนี้นะฮะเรามาทำตามสัญญาแล้วเนาะพี่เราจะมา challenge กันอีกแล้วนะฮะ
ครับผม
อ่าฮะแล้วคราวนี้นะฮะเราถ่ายทำณวันคริสต์มาสนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีคือเรามีของมาแจกด้วยครับผมเป็นอะไรครับคุณพีครับ
นี่เลยครับ
อ่ะมาเลยครับ
มันคือ
มันคืออันหยังครับ
มันคือ playmat โปเกมอน
นะครับผมสำหรับไว้ลองเล่นการ์ดนั่นเองซึ่งตัวนี้ก็หายากและสวยมากด้วยนะครับใครอยากเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะฮะดูคลิปนี้นะฮะแล้วท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะบอกกติกานะครับอย่าลืมไปทำกันล่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เรามีกิจกรรมให้เล่นกันเหมือนเดิมเนาะเราสองคนอ่ะเดี๋ยววางไว้เลยกติกามีอยู่ว่าเนื่องจากอันนี้นะฮะมันเป็น item เนาะ item ในชีวิตจริงในการ์ดโปเกมอนก็มี item ในเกมเหมือนกันเราจะเป็นชิ้นส่วนของภาพ artwork ในการ์ดแล้วกันนะฮะว่าภาพชิ้นนี้ที่ก๊อตเขาเตรียมมาให้อ่ะเป็น item ที่มีชื่อว่าอะไรถ้าชื่อไม่ถูกขอให้ใกล้เคียงหรืออธิบายความสามารถการ์ดถ้ากรรมการให้ผ่านก็คือคนนั้นได้คะแนนเลยโอเคเปล่า
อืม ได้ครับ โอเคครับ
โอเคครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราสองคนเอ๋อคู่นะฮะเรามี guest พิเศษนะฮะคือน้องหิมะนะฮะจากจากนัดการ์ดคอร์ปอเรชั่นนะฮะเห็นเสื้อไงนัดการ์ดคอร์ปอเรชั่นเดี๋ยวเขาจะมาช่วยใบ้นะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับวันนี้เรามีกี่โจทย์นะลืม
สองครับมีข้อสองข้อหนึ่ง
สิบสองโจทย์ข้อซ้อมหนึ่งข้อเอางี้หกแต้มก่อนก็ถือว่าได้ win ไปเลย
หกแต้มก่อนเหรอครับอืม
ใช่ไหมหกกับห้าไงสิบเอ็ดอ่า
ก็ <laughs> โอเค
ไม่มันมีสิบเอ็ดข้อไงก็เต็มที่ก็ไฮไงไฮหกไงเออมาฮะ
อ๋อได้ได้ได้หกก่อนก็คือชนะไปเลย
ใช่อ่า
อ่า โอเค
อ่า
โอเค
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะไปเลยครับผมเอาละฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและไม่รอช้าและเร็วที่สุด <laughs> ข้อสาธิตมาเลยครับผมข้อแรกครับเอออย่าเพิ่งเปิดลืมบอกใครจะตอบก่อนก็ยกมือขึ้นแล้วเดี๋ยวให้ไลน์แมนเป็นคนเช็คนะครับว่าใครยกมือก่อนเผื่อมันแบบสูสีกัน
ไลแมน
ไลน์อ่ากรรมการก็ได้อ่ะ
อ่า โอเคโอเค
โอเค
เอาละนะ
โอเค
ข้อแรกครับ
โอ้
โปเกมอนแคชเชอร์ครับผมเป็นกับตอบอ่า
ถูกต้องนะครับ
ครับผมขอขอเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับจะต้องแบบฮาเลลูยาเหมือนเทปก่อนนะฮะหรือว่าไม่ต้องครับผม
โห เออ ผมผมสงสารคนตัด
อ๋อไม่ไม่ตัดเองนี่แหละ
โห สุดยอดเลย
ครับผมโอเค
อันนี้ อันนี้ข้อซ้อมใช่ไหม
ครับผม
เออข้อที่ข้อตอนที่แบบเนี่ย
นี่ข้อสอง
อ้าวงั้นต่อไปข้อจริงกันเนี่ย
ข้อข้อจริงข้อแรกก็เริ่มแล้ว
เอาโหเมื่อกี้ใช้พลังไปแล้วอ่ะใช้เซลล์สมอง
เฮ้ย
cerebrum ไปแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
เออมา
หนึ่งสองสาม
ฮะ
ครับ
เกตบอลครับผม
ถูกถูกคนครับ ถูกต้องนะครับ
ไงโอ้สุดยอด
เออสีเหมือนกันเลยอ่ะนึกว่าเอาภาพเดิมมานะเมื่อกี้
โอ้
โอเค
อ่า ตอนนี้ผมได้หนึ่งคะแนน
ครับผมช่วยกันจำนะไม่มีโพยนะไม่มีโพยหนึ่งศูนย์ครับผมพีนำ
ข้อต่อไปนะ
ครับผม
หนึ่งสองสามทีก่อน
อ่า เครื่องหอมวิวัฒนาการ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โอ้โห ยอดไปเลย
ครับผมอันนี้คือเก่งข้อซ้อมว่างั้นแล้วข้อจริงก็คือนั่งเอ๋ออย่างนี้เหรอไม่นะ
เฮ้ย
ใครจะ
ไม่หรอกผมผม
โถไม่น่าเลย
ผมว่าคุณเอ็มอ่อนให้ผม
ไม่อ่อนประมวลผลไม่ทันแรมต่ำแรมต่ำ
เฮ้ย
ข้อต่อไปเลยว่า
ข้อต่อไปเลยครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่ทันเลยอ่ะ
อ่าอะไรนะที่เก็บคืนพลังงานเอ๊ะเรียกอย่างนี้เปล่า
อธิบายความสามารถ
อ่ามันบอกว่าไอ้ใบเนี้ยสามารถเลือกเก็บพลังงานจากหลุมสองใบขึ้นมือได้ครับผม
ก็ถือว่าถูกนะครับ
กู้คืนพลังงาน ใช่ป่ะเออกู้คืน
ใช่
โอ้
พลังงาน
ผมจำไม่ได้ <laughs> แต่ผมรู้ความสามารถ
จะบอกว่าใบนี้อ่ะเป็น deck ม้าจิตอันนี้อันนี้เพิ่มเติมสำหรับคนเล่นการ์ด deck ม้าจิตอ่ะเมื่อก่อนเขาจะชอบใช้ใบนี้กันเพราะว่าใช้เสร็จปุ๊บก็ใช้ท่าประตูสู่ยมโลกอ่ะเพื่อเป็นการหาเลข
โอ้
energy เร่ง damage ได้แล้วก็น็อกเขาได้เลย
โหนี่
ง่ายเลย
นี่นี่คุณจำถึงความสามารถเทคสีแดงได้เลยเหรอ
อ่าได้แค่นั้น แต่ตอนเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับการ์ดครับมันเกี่ยวกับคะแนนตอนนี้นั่นแหละ
สามศูนย์แล้วครับ
โอ้ลืมบอกแพ้ต้องมีเดิมพันนะต้องเริ่มใหม่ไหม
ฮะ ฮะฮะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่เอาแล้วกัน
เอาไม่เอาโอเค
ข้อสี่นะ
ข้อสี่ครับผมสามศูนย์นะ
สาม สองหนึ่ง เตรียม
อ่าภาษาอังกฤษอะสวิตภาษาไทยอะสับเปลี่ยนโปเกมอน
โอ้
ถูกต้องครับ
ฮาเลลูยา
เล่นคำยากแล้วด้วย
ครับผม ไม่ไม่ตอบเผื่อไว้ก่อนเพราะว่าไทยมีการเปลี่ยนได้ไงจะ
เทคไทยมีการเปลี่ยนเหรอ
ไม่ใช่เปลี่ยนแบบว่ามีตัวค่าเคลื่อนไงใช่ป่ะมันจะมีการสับเปลี่ยนโปเกมอนหรือสับเปลี่ยนเฉยๆเนี่ยแหละอ่า
โอเคครับโอเคสามหนึ่งครับผม
ครับผมสามหนึ่งตีไข่แตกแล้วจ้า
สองหนึ่ง อ่าเตรียมหมด
จริงเหรอเฟียเหรอ
เอาละ
Monster Ball
ผิดครับ
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ดูพอนะ
อ้าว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 
อ้าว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 
กรรมการ
จำได้ว่าไม่ใช่
เอาแล้วครับเอาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยอ้าวเดี๋ยว
อ้าวงั้นสิทธิ์ก็ตกมาเป็นของผมถูกไหมครับอย่างนี้
ครับผมเอาเลยพี่ตอบเลย
โพชั่น
ครับ
อย่างซวยเลย
เอาละ
เอาแล้ว
เบิกไหมเบิกไหม
โอ้ย
เนี่ยตัวช่วยยังไม่รู้เลย
ตัวช่วยยังไม่รู้ด้วย
เอาตัวช่วยไม่รู้งานหยาบแล้วครับ
อ่า
อือหือผมว่าข้อนี้เราหารคะแนนกันไหม
แบ่งให้ผมเลยดีกว่า
เอาเลยเหรอ
เอาเอาไปไหนเบิกคำใบ้เอางี้ให้เลือกเลยเอาสโนหรือเอาก๊อต
โอ้โหเลือกเลือกเหรอเอาเราถ้าเราเลือกเราเลือกก๊อตนี่มันจะไม่ได้คอนเทนต์นะ
อ่า อ่าใช่
ถ้าถ้าเราเลือกสโนนี่คือคอนเทนต์เลยนะ
ขายสโนก่อนเราต้องขายคนนี้ก่อนอ่าเบิกสโนก่อน
เออ อ่ะครับคุณสโนครับช่วยหน่อย
คุณเห็นอะไรในภาพครับ
เห็นสีเขียวครับแล้วก็สีขาว
โอ้โหเนี่ยบอกแล้วคอนเทนต์
เออ
คนนี้คอนเทนต์
เบิกต่อเลยไหมจะได้ไม่เปลือง airtime
เหมือนตะกี้ไม่มีประโยชน์เลย
หมายถึงคำใบ้หรือสโน
เออไม่ไม่พูดแล้วกัน โอเคโอเคคำว่าต่อไปเลย
เอาเลย
ใบเนี่ยมีตั้งแต่ซันมูน
โอ้โห
โห
ฮะ
แต่ใบเนี่ยของเป็นเวอร์ชันซอสชิว
ฮะ
คือคือมัน reprint แล้วเป็น art ใหม่ใช่ไหม
มันตั้งแต่ผมเล่นโปเกมอนอ่ะใบนี้ก็รีมาแต่แรกแล้ว
art ใหม่ไหม
ตั้งแต่
อันเนี้ยอันเนี้ยซอสชิวไง
art อันนี้ art Sword Shield หมายถึงว่าตอน
อืม
อาซอชิวคืออาร์ตใหม่
Sun Moon อ่ะ อ่าเอาแต่ว่ามันคนละ artwork ถูกไหมหมายถึงว่าตอน Sun Moon อ่ะเป็นอีก artwork นึงถูกไหม
ใช่
ใช่
โอเค
จบแล้วครับ
โอ้ตายแล้วไม่ได้ทำการบ้านมาอืมเอ
มีคำถามถามได้ไหม
ถามว่า
ในที่เราเล่นการ์ดกันอ่ะใบเนี้ยได้เห็นไหม
ฮะ
เก่งมาก
ฮะ
ฮะ
ฮะเก่งมากด้วย
โดยเฉพาะตอนซันมูน
แล้ว Sun Moon ไม่ได้เล่นไงเล่น Sword Shield ไง
โอ้ตายแล้วสีเขียวซะด้วยโพชั่นก็ไม่ใช่
ตอนแรกเห็นเหมือน Monster Ball แต่ว่าไม่ใช่แล้วนึงนะ
คือตอนซันมูนอะเก่งแต่ว่าตอนตอนชิวอะบทบาทน้อยลงเพิ่งกลับมากลับมาใช้ก็ตอนเด็กไม่บอก
ตอนเด็กไม่บอกเบียร์
เฮ้ย ตอนเด็กไม่บอก อกด้วย เอาแล้วไงครับคุณ อืม ไอเทมในโลกโปเกมอนนี่มันมีอะไรบ้างเนี่ย
นั่นสิเดี๋ยวพึ่งนะคิดก่อนนะเอาละ
ไอ้โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เป็นเครื่องมือหรือเป็นไอเทมเครื่องมือคือแบบอุปกรณ์ติดมันอะ
ไม่น่าใช่เครื่องมือนะนั่นต้องต้องเป็นไอเทมใช่
ใช่
ต้องเป็นไอเทม
ต้องการตัวช่วยเพิ่มอ่ะ คิดไม่ออกเลยสีนี้
เออเบิกเลย
อ่ะเมื่อกี้เหมือนคุณสโนว์เขารู้บางอย่างอ่ะอ้าว
เอาไม่รู้
ที่แรกคิดว่าเป็นพอแพด
รู้แล้วขอลองเสี่ยงโปเกเกียสามจุดศูนย์
อ่ะ ไม่น่าใช่
ผิดครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
คุณมันจะสีเขียวเข้มโปเกเกีย
อ๋อเออก็จริงเห็นบอกใช้บ่อยตอนนี้โปเกเกียมันใช้บ่อย
แต่ตอนนี้โดน nerf ด้วย
ไม่ไม่โดนเลย
มันไม่ได้โดน nerf เพิ่งเอากลับมาใช้ด้วย
ใช่เพิ่งกลับมาใช้เลยไปเนี่ยเพราะว่า deck meta มันเป็น
เฮ้ย
deck ที่เราใช้ไปเนี่ย
โอ้ยคิดไม่ออกตายแล้ว
เฮ้ยอันนี้ว่าที่เขาบอกว่ายากจริง
เออ อันนี้ดักเซียนแน่เลยผมว่านะ
โอ้แต่พอเฉลยทีก็อ๋อทุกคน
อ๋อทุกคนเลยด้วย
อ๋ออยู่แล้วไปเนี่ย
เออ
โหไม่ใช่ อืม ไม่ใช่ใบนั้นแน่ๆหาแล้วผมหยิบผมหยิบโพยมาดูได้ไหม
อ่า มา เราเอาคนทั้งอำเภอมาช่วยใบนี้กันเลยปะ
ไม่ใช่ข้อนี้เขาบอกว่ามันง่าย ถ้าถ้าบอกความสามารถนี่ก็คือรู้เลยถูกไหม
ก็รู้คือทุกคนก็รู้รู้หมดเลย
รู้เลย เพิ่งเอากลับมาใช้ด้วย มีมีใบเพิ่มไหมขออีกนิดนึงก็ได้ อีกนิดนึง
ตอบก่อนเด้พี่เสียไปแล้ว
โอเค งั้นให้ผมเดาใช่ไหม
อ่า
เพิ่งกลับมาใช้เหรอ เลเวลบอล
ผิดครับ
เออ
ก็มั่ว ไม่รู้
ไปเพิ่มนะ
อ่า
เด็กที่ใช้คือเรียกว่ากันนอน
เอออย่าบอกนะ
อ่ะพี่
ลูกอมประหลาดแลแคนดี้
ถูกครับ
เอ้ย
เฮ้ยแต่ว่ามันยากจริงเพราะว่าตอนตอนเป็น artwork เก่าอ่ะมันเป็นทองทองใช่ไหมแล้วเราคือคือตอนเล่นไอ้คูบาหมายถึงว่าตอนที่เคยจับ deck นี้เล่นอ่ะใช้ artwork เก่าแล้วไอ้สโนเนี่ยบอกว่าพี่
อืม
art ใหม่สวยกว่าเราไม่เคยจำไอ้ art นี้เลย
ตายแล้ว deck
ถูกว่าเราเราเคยคุยกันแล้วเราเออ
นี่ผมออกก่อนใบเนี้ยผมนึกไม่ออกแน่นอนเพราะ deck ที่ผมเล่นน่ะไม่เคยใช้ลูกประหลาดเลยสัก deck
เออเออ
<laughs> รู้ป่ะแต่อันเนี้ยตอนแรกผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะไอ้ถ้าพูดพูดถึงกุมารอะไรนะไอ้กระเป๋าเก็บโปเกมอนสองใบอ่ะ
Rescue Carry แต่ว่ามันไม่มี
เอ อ
Sun Moon ไง Rescue Carry
อ่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไหม Rescue Carry เพิ่งมา
โอ้ยสามสามสองแล้ว
สามสองอันนี้สามอันนี้สองโอเคไปเลยครับข้อที่หก
วันที่หกครับ อืม
หนึ่งสองสาม อ่ะสี่
เอ๊ะ รีบยกมือทำไมเนี่ย error เลย
เฮ้ยเหมือนจะใช่
อ่า
หนึ่งสอง
Energy พิเศษเหล็ก <laughs> อย่างมั่วเลย
ไม่ได้แล้วพีทพีท item item เกม
ไม่รู้ว่าชื่อถูกหรือเปล่าแต่ลองแล้วกัน Pal Pad
ฮะ
ฮะพอแพด
ใช่ป่ะไอ้ที่มันว่าทอยเหรียญอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ความสั่ง
Pal Pad อ่าเดี๋ยวอธิบายความสามารถแล้วกัน
เทอร์โบแพด
เออ Turbo Pad ที่บอกว่าทอยเหรียญอะถ้าออกหัวจะเอาจี้จาก Energy ในหลุมอ่ะพื้นฐานมาติดโปเกมอนได้
หลุม เออ ผมว่าใช่ว่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เอ้ยสามสาม
โอ้ยสุดยอดเลย โอ้
ตัวมันชื่ออะไรนะลืม
เทอร์โบแพด
เทอร์โบแพดถูกแล้ว
แล้วไอ้ Pal Pad นี่คืออะไรอ่ะอ๋อสมุดบันทึกเพื่อนเออ
เก็บสปอร์ต
พอแพดนี่คือสมุดบันทึกเพื่อนภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่เออใช่อ่า
ข้อยากหมดแล้วดิ
ข้อยากหมดแล้ว
อ่ะ เอาแล้ว
อันนี้คือ ข้อยากหมดแล้วคือหมดไปแล้วเมื่อกี้หรือว่ากำลังจะมา
หมดแล้วหมดแล้วหมดถามสโลได้
โอเค
แล้วแล้วทำไมผมไปตอบ Energy เห็นมันเหมือน Energy
เออแต่มันเป็น energy จริงๆอ่า
ข้อที่เจ็ดนะ
ครับผม
อ้าวอ้าว
สามสามใช่ป่ะ
สามสามแล้ว
ใช่สามสาม
หนึ่งสองสาม
ฮะ
ฮะ
อุ้ยจุ๊บ
อ่ะพี
ค้อนทุบพลังงาน
อะไรอ่ะ
อะไรนะ hammer
อธิบายเอฟเฟกต์
อ่ามันบอกว่าเวลาใช้ item ให้ทอยเวลาเวลาทอยถ้าออกหัวสามารถอ่านำพลังงานฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบลงหลุมได้
ถูกต้องนะครับ
ฮันน่า
แคมเมอร์แคมเมอร์
<laughs> เออ
ใบนี้น้องหิมะเขาชอบใช้นะโปรดปรานมากพี่เอาเอามาใส่เล็กด้วยนะ
อ๋อที่ชอบทอยออกก้อยอะนะ
<laughs>
ไปที่เราแปดเลย
วันนี้วันนี้ก่อนถ่ายถามสนุกก่อนไปเล่นการ์ดมาออกก้อยไปกี่ครั้งแล้วครับวันนี้
ไม่ได้นับ
นี
เอ้ยไป่ครับคุณต่อไปดีกว่า
ไปไปไม่เสียเวลาข้อต่อไปครับเบอร์อะไรนะอันนี้สี่กับสามใช่ไหมข้อที่แปด
ใช่สิ
แปดสามสองหนึ่ง เตรียม
เฮ้ย
อ่าไม่ชัวร์แต่ว่าไม่งมุกสีฟุ้งอีกแล้ว
เฮ้ยข้อนี้ผมว่าผมได้ป่ะ
จำชื่อไม่ชัดเจน
เอาเอาแค่ความสามารถพอใบนี้คุณเคยใช้กับผมแหละผมว่าใช่
ไข่ไข่หันษาป่ะที่บอกว่าโปเกมอนตัวเนี้ยถ้าติด item ใบนี้ปุ๊บแล้วถ้ามันถูกน็อกเอาท์จากสภาพต่อสู้จะจั่วการ์ดให้ครบเจ็ดใบ
น็อกเอาท์
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
มันชื่ออะไรนะ
ไข่ความสุข
อ๋อโอเคไข่หันษา
ผมผมจำได้ตอนเล่นกับคุณเนี่ยคุณติดใบนี้ใส่
ไอตอนนั้นครูว่าป่ะ
ใช
อ๋อเออเออนั่นแหละ
่ ที่โกงอะเราอะ
<laughs> ไม่รู้ป่ะว่าโจทย์ชุดเนี่ย
อ้าวพี่มีอันนี้
เตรียมมาแล้ว
อ่าผมผมยัดมาเพราะว่าเขาก่อนวิกวิกวิกเรียกว่าเทปไกโขนู้นแพ้พีล่าภาพเลยใช่ไหมนี่ผมซื้อเข้ามา
อ๋อซื้อ
เออหลอกหลอกหลอกไม่ได้ซื้อ
<laughs> มาเพข้อต่อไปได้เลย
ครับผม
ข้อเก้านะสามสองหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ยจุ๊บ
อ่าพี่
ควิกบอล
ถูกต้องนะครับ
เออว่ะเอ้ย
ฮันนะ
สีสัน เท่าไหร่ละห้าสี่ชิบหายแล้ว
ห้าสี่แล้วเอาข้อสุดท้าย
ของพี่
อ่า
แมตช์พอยต์ของพี่ข้อที่สิบ จะบอก
match point
ไม่
สาม
อะไรตาย
สองหนึ่ง อ่ะเตรียม
โอ้โห ชัดเลย
ชัดเลย
ยกก่อนยกก่อน
วางแล้ว
ชัดเลยข้อนี้
สาม
ส่งต่อพลังงานส่งต่อพลังงาน
สอง
Energy Search
ผิด
ถูกต้องนะครับ
อ้าวถูกด้วยเหรอมันมันคือส่งต่อพลังงานจริงเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
มันความสามารถคืออะไรนะเสิร์ฟพลังงานขึ้นมือป่ะ
เสริมพลังงานพื้นฐานขึ้นมือใบหนึ่ง
คิดว่าเป็นสวิตช์อ๋อสวิตช์พลังงานคนละใบกันถูกป่ะ
มันไม่อันนั้นมันชื่อ Energy Switch มันชื่ออะไรส่งต่อพลังงาน
เป็นข้อสุดท้ายจะแย่งกันยกกันดิ
เอา
อ่าอ่
ข้อสุดท้ายง่ายสุดแล้ว
เอาแล้ว
ามีกติกาพิเศษอะไรไหมข้อสุดท้ายแบบว่าให้ทำอะไรก่อนไหมเราค่อยถึงตอบได้หรือว่ายกมือแล้วตอบเลย
เอางี้ดีกว่าคะแนนเท่ากันให้โทษตัดสินปล่อยฉุบแล้วตอบ
อ่ะให้เป่าก่อนเลยนะ
ให้บอกก่อนเลย
ให้เป่าก่อนเลยนะโอเคเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบอี
โอ้โหเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ อ่า
เอาพี่ เวลาตอบสามวินาที
สามวินาที
สามสองหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
นั่นแหละครับสวิตช์พลังงาน
ทำอะไรได้
เอาไว้มาอะไรนะเคลื่อนย้ายพลังงานจากโปเกมอนอีกตัวหนึ่งไปที่โปเกมอนอีกตัวหนึ่งกำลังพูดถึงตะกี้เลยกัน
ถูกต้องนะครับ
โอ้
อะไร ชัยชนะกูยังไม่ได้เลยนะเนี่ยอะไรสโลสโลอย่าพูดอะไร
ทีแรกบอกว่าจะให้ทำข้อใหม่ออกมาที่มันยากสุด
อ๋อข้อนี้คือตะกี้เราคุยกัน
เออ เอางี้เอางี้รอบนี้ผมแพ้แล้วใช่ป่ะเราจะมีรอบไหนที่กูชนะที่ผมจะชนะไอพีไหมเนี่ยน่าจะมีแต่ว่าวันนี้เราทำเทปพิเศษคือเราจะแจกของน่าจะแจกของเนาะ
ใช
แต่บอกก่อนว่าผลชนะเป็นที่พีคำรามเท่าไหร่นะหกต่อห้าแต้ม
่ โอ้แต่เราสูสีนะครับงวดนี้สูสี
สูสีเป็นเอกฉันท์เลย
เออ
อ่ะเอาเหรอไม่เหรอโอเค
เออ
โอเค
เฮ้ย เมื่อกี้หลังไมค์บีพูดอะไรสักอย่าง
เหมือนเขาอยากเล่นไว้ซีซั่นหน้าเดี๋ยวให้เขาเจอกับพีเลยเอา
ซีซั่นหน้าเทปเทปหน้าเทปหน้าหรือเปล่า
อ่าไม่ซีซั่นหน้า อ่าเดี๋ยวมีเดี๋ยว spoil ให้อุบไว้ก่อนว่าเดี๋ยวมีอีกมีอย่างนี้อีกอีกเทปหนึ่งแล้วก็น่าจะมีอีกเรื่อยๆแต่ว่าเทปหน้าเดี๋ยวถ้าใครอยากให้พีเจอกับน้องหิมะ request ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเป็นเป็นพิธีกรเต็มรูปแบบมั่ง
โอ้
อ่า
ผมแพ้แขกรับเชิญได้สิไม่แพ้คุณน่ะ
อ่ะ นั่นแหละครับผม
<laughs>
โอเคครับเราก็จบคลิปกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการเล่นแล้วก็เบรกนี้เราจะอธิบายเรื่องเกมก็คือเข้าสู่ช่วงท้ายแล้ว
อ่าช่วงของการแจกของ
แจกแจกแจกถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เลยนะสำหรับหกหมดเลยแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะกับทีม V นะครับผมให้ของเรามานะฮะกฎกติกาง่ายมากๆครับพี่เราจะ
อืม ครับผม
ทำอะไรกันครับ
เราเพียงแค่ทำการกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป
subscribe ด้วยดิช่องอ่ะลืมเลย
อุ้ย <laughs> อ่าโอเคแล้วก็อย่าลืม
ว้าย
Subscribe นะครับอ่าทวนอีกรอบ
subscribe ช่องหกหมดเลยก่อนกดไลค์ที่เพจหกหมดเลยเลขหก M O T L O E I ถ้างงแปะไว้ด้านล่างแล้วอย่าลืมไปกดกันแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะเนาะ
อ่าใช่ต้องสาธารณะนะ
แชร์ ใช่แชร์จากเพจพวกเราเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทิ้งทิ้งไว้ให้แล้วก็แปะไว้เลยเนาะแล้วก็มีอีกอันนึงคืออะไรนะอ่าคนแชร์รบกวนแล้วกันผมขอ mention เพื่อนอีกสองคนให้ก็
mention คืออะไรครับ mention คืออะไร
เรียกว่าแท็กเพื่อนแล้วกันเนาะแท็กเพื่อนแท็กใครก็ได้สองคนนะครับให้มาจอยพวกเราด้วยแล้วกันเนาะอ่าขอไม่มากแล้วก็ขอไม่น้อยเราจะได้เติบโตไปด้วยกันอยากให้ทุกคนเห็นความฮาความกาวของเอมมี่จังพีคำรามน้องหิมะแล้วก็สกอตไบนะครับผม
อ่า โอเค <laughs> น้องสกอตไป
ครับผม
<laughs> โอเคครับ
สำหรับเทปนี้เรายังไม่ลาเราจะขอลาไปด้วยคำอวยพรนะฮะจากผมก่อนก็ขอให้คนดูนะฮะมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ reset การใช้ชีวิตใหม่ๆแล้วก็สนุก enjoy ไปด้วยกันนะครับคิดถึงพวกเราเยอะๆแล้วผมก็คิดถึงพวกคุณไปนานๆนะครับ
อืม
ขอบคุณครับอ่ะพี่เลย
อ่าทั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามช่องหกหมดเลยมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ช่วงปีใหม่นี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็การงานราบรื่นได้เงินเดือนอัพทุกคนเลยแล้วก็อ๋อตะกี้อะไรนะลืมอ๋อแล้วก็นะครับรักษาตัวด้วยนะครับเพราะช่วงนี้มีโอไมครอนโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ฝากฝากเลยเนี่ยอ่ะฝากหลังกล้องก็ได้อ่ะหรือจะออกกล้อง
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ
เอออย่าเพิ่งสวัสดีดิก่อนสวัสดีอ่าผมลืมมา
<laughs>
location นี้นะฮะวันนี้เราขอบคุณบ๊อบการ์ดนะครับร้านการ์ดที่อยู่ยูเซ็นเตอร์สามย่านอยู่ข้างๆอาจุฬาเนาะจุฬาและสามย่านมิตรทาวน์นะครับว่างๆก็เรียนเชิญมากันได้เลยนะครับผม
อ่า ครับผม ครับต้องขอบคุณพี่บ๊อบมากนะครับ
ครับผมเพราะว่าพี่บ๊อบบอกว่าเมื่อไหร่พวกมึงจะไปสักทีนะฮะพวกเออจะเก็บร้านแล้ว
<laughs>
นะฮะโอเคไปกันแล้วเนาะสำหรับเทปนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับผม